โอ้ย ลืมตัดหมากฟาร์มล้วนอันนี้มันหล่นบ่เห็นมั้งนี่ อีสานบ้านเฮาก็หากินง่ายๆ ใช่ล่ะ ต้นนี่เนาะ เฮ้ย อ่ะ ห้าสองอยู่ไสนี่มันอยู่ไสไส มันบ่ กินแผ่นสูงจ้ะ มีบ่โอ้ยมันเป็นสาวยาวบ่ได้ก็ได้ ปกติมันต้องเอานั่นก่อนแหม โอ้ยมันอ่อนนะแหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อยู่ค่อยอยู่ค่อย เฮ้ย โอเค โอ้ยมาไกลมันไกลมัน ได้ถ้วยน้อยหนึ่งตัว ต้นตัวอยู่ต้นนี้ โอ้ย มดแดงมดแดง กินก้อยไข่มดแดงกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่เด้อนี่เด้อ อย่าบอกเด้อ โอ้ย โอเค กัน โอ้ย ผลอยู่สูงเรามาถึงเด้อ ตามพังนี่ก็พ่อ ละ เอา โอเค ได้อยู่ มันต้องฝนลิ้นมาซะก่อน ฝนลิ้นมาซะก่อน มาเด้อไปกินก้อยไข่มดแดงน้ำกันเด้อพูดไอ้ก็ได้ ถ้าเขาแล้วบ่แพง ไข่มดแดงนี่ค่อยขายนี่ค่อยได้ร้อยกว่าพุ่นนี่ มดแดงค่อย ไข่ผักจังน้อยไปปิ้งจังน้อย ไปปิ้งมันหลายเดือนมัน ไป ทำอะไรล่ะพี่น้อง แต่แม่ก่อนนอนตื่นขึ้นคืออยากกินไข่มดแดงนะ ก็ได้พอกินแล้วแรงแหละครับ ผู้ใดอยากมานำเด้อ ไข่มดแดง กะลงกะลงสาวแพ้วอ่ะ มาเด้อ พี่ยะ เอาปลามาต้มใส่ไข่มดแดงด้วยเพื่อน ไอ้ตุ้ยเพื่อนย่า มา แท็กซี่มันมาเด้อมาเด้อ ไข่มดแดงครับ พอแล้วแรงกันละ มี ไม่มี แกงบอนต้องใส่มดแดงพากระแยงกินกับก้อยปลา เอ๊ะผมยังว่า คอยกินคอยอยากคอยหา ใส่หาใจพี่น้องเอ้ย นะครับ นั่นแหละยายหน่อยว่าข่อยค่อนคู่ ค่อนคู่เอาคู่ออกต้นหนาวดิยายหน่อย <laughs> ก่อนก็เคยเห็นสันเนาะ แต่ก่อน
ตามด้วยลูกน้อง
ฮะ ตามด้วยหมี พี่ผ้า กินเป็นพ่อน้อง พิมพาพรสิริกับน้องฝน กินเป็นไหม มาเด้อ ไอ้ไข่มดแดงถ้วยน้อยหนึงนี่ล่ะเพราะแล้วแรงอยู่ อ่ะไป เดี๋ยวละครับแล้วแรงย้อนไข่มดแดงพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน ขอบคุณที่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับและกดกระดิ่งให้สำหรับช่องของใหญ่หน้ายานครับใหญ่หน้ายาน Channel ขอบคุณแฟนคลับนะครับ FC ของใหญ่หน้ายานทุกท่านที่การสนับสนุนครับ10 นิ้วของใหญ่หน้ายานขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญในปีใหม่นี้นะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนถึงแล้วมันจะหนึ่งสุขคนสุขคนสวัสดีครับ